ทุกวันนี้คำว่า Tiny House ถูกพูดถึงบ่อยมาก ทั้งในมุมบ้านอยู่เอง และในมุมการลงทุน หลายคนเห็นแล้วคิดว่า หลังเล็ก ใช้เงินน้อย น่าจะคืนทุนเร็ว แต่คำถามจริง ๆ คือ คืนทุนจริงไหม และกี่ปี หรือเราแค่กำลังหลอกตัวเองอยู่ คลิปนี้ Property Hub Plus จะชวนคุณคิดแบบคนทำจริง ไม่ใช่แบบโพสต์สวยๆในโซเชียล Tiny House สำหรับปล่อยเช่า คืออะไร จริง ๆ Tiny House สำหรับปล่อยเช่า ไม่ใช่บ้านโชว์ ไม่ใช่บ้านฝัน มันคือทรัพย์สินที่ต้องทำงานแทนเรา สิ่งที่ผู้เช่าต้องการจริง ๆ มีแค่อยู่ได้ ปลอดภัย ค่าเช่าไม่เกินกำลัง ดูใหม่ สะอาด ไม่ร้อน ไม่จำเป็นต้องหรู ไม่จำเป็นต้องแต่งแพง แต่ต้องคุมต้นทุนได้ ลองคิดตัวเลขแบบตรงไปตรงมา สมมุติ Tiny House ขนาดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตารางเมตร ต้นทุนโดยประมาณ ค่าก่อสร้างบวกวัสดุ สองแสนแปดหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น บาท ระบบไฟฟ้า น้ำ สุขภัณฑ์ รวมในงบเฟอร์นิเจอร์พื้นฐาน สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ต้นทุนรวมทั้งหลังประมาณ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น บาท นี่คือตัวเลขที่ทำได้จริง ไม่ใช่ตัวเลขฝัน ค่าเช่าที่ควรคิดแบบไม่โลกสวย หลายคนคิดว่าหลังเล็กน่าจะปล่อยได้ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท คำถามคือพื้นที่แบบไหน กลุ่มผู้เช่าใคร ถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว ตัวเลขที่ปลอดภัยคือ ค่าเช่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน อย่าเพิ่งผิดหวัง เพราะนี่คือค่าเช่าที่มีคนอยู่จริง คำนวณคืนทุนแบบไม่หลอกตัวเอง สมมติลงทุน สามแสนสองหมื่น บาท ค่าเช่า สามพัน บาทต่อเดือน รายได้ต่อปีเท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท ยังไม่หักอะไรเลย ลองคิดความจริงเพิ่ม เดือนว่างบ้าง ซ่อมบ้าง ค่าเสื่อม ค่าเดินทาง ดูแล รายได้สุทธิจริงๆ อาจเหลือประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น บาทต่อปี เท่ากับคืนทุนประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปี นี่คือความจริง ไม่ใช่เรื่องแย่ แต่ต้องยอมรับตัวเลขนี้ก่อน Tiny House เหมาะกับใครจริงๆ Tiny House ไม่เหมาะกับคนอยากรวยเร็ว แต่เหมาะกับคนที่มีที่ดินอยู่แล้ว ไม่อยากกู้เพิ่ม อยากเปลี่ยนที่ว่างให้มีรายได้ คิดระยะยาว สิบถึงสิบห้า ปี ถ้าคุณคิดแบบนี้ Tiny House คือทรัพย์สินที่ไม่พูดเก่ง แต่ทำงานเงียบๆ สรุปความคิด Tiny House ไม่ได้ทำให้รวยทันที แต่ถ้าคิดถูกมันช่วยให้ชีวิตมั่นคงขึ้น อย่าถามแค่ว่า คืนทุนกี่ปี แต่ให้ถามเพิ่มว่า เรารับตัวเลขนี้ได้ไหม โดยไม่เครียด เพราะการลงทุนที่ดีไม่ใช่การฝันให้สวย แต่คือการนอนหลับได้จริงทุกคืน Property Hub Plus ช่องของคนคิดเรื่องบ้านด้วยเหตุผลไม่ใช่ความฝัน